ไม่รู้จะเอ็นดูใครดี ไม่รู้จะเอ็นดูบุ๋มหรือเอ็นดูน้อง คุยกับเครื่องซักผ้าทุกคน คุยแข่งกับเครื่องซักผ้า น้องน่ารักมากทุกคน ทั้งโอม ทั้งนุก ทั้งปาย ปายก็เอาใหญ่เลยจ้ะ แกล้งกระเทยน้อย กับกระเทยรุ่นแม่ แม่อลิส ไอ้น้องก็ตามด้วยนะ เรื่องของเรื่อง หมดกัน พลทหารของเรา อดีตพลทหาร ตามพี่ น่ารัก น่ารักมากทุกคน บอกเลยเมื่อคืนน่ารักมาก ทุกคนดูพวกนางดิ ตามใจเก่ง แล้วก็มี มี เอฟ ซี ที่มาจากต่างประเทศได้เจอน้อง น้องก็น่ารัก น้องแบบพี่เขามาเจอครั้งแรกเนาะ เขาร้องไห้แบบ น้องก็เข้าไปกอดแบบกันเองมาก น้องน่ารักมาก น้องปายน่ารักมาก นี่คือความเป็นธรรมชาติของน้องทุกคน ใครเห็นใครถึงเอ็นดูไง เข้าถึงง่ายแล้วน้องแบบกับ เอฟ ซี น้อง น้องรักมาก อืม ไม่รู้จะพูดยังไง นอกจากคำว่าน่ารักมาก น้องน่ารักมาก อืม ทุกคนดูเอาละกัน
รับไม่ได้ <laughs> คุณพ่อรับไม่ได้แล้ว
อย่าเรียกพ่อไม่ได้ติปนะ
คุณแม่
มึงให้เทพสามตาเขาก่อน
เออ เอา
มันเต้นเป็นมันไปศึกษามึงศึกษาแล้ว ไม่ต้องพูด
องค์เทพสามตามาดนใจ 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 องค์เทพสามตามาดนใจป่ะ เลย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 แพ้แพ้เลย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 แพ้แพ้เลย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 แพ้แพ้เลยเลย
อีทหารกระเทยเอ้ย มึงน่ะมันเป็นแต่แค่กระเทยหัดไม่ได้ละน้อง
เจ้าเด้
โอ้ยไอ้มันแข็งกับมึงแล้วว่าแม่กูเป็นไผ่อุ่นเอาเอาล่าแล้วลงไปน้องไป
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวอยากได้ยินคำนี้นานมากเลยเนี่ย ไม่ให้ลงสักที วันนี้มีความสุขมากนะครับ
ดนตรีเสาเอ้า
ไม่ผมมีความรู้สึกที่อยากพูดไง พี่ไม่รู้หรอกว่ากว่าที่ผมจะได้มาร้องเพลงนี่ต้องยากขนาดไหน เข้าใจไหมเนี่ยพูดเนี่ย <laughs> โอเคเพื่อไม่การเสียเวลาส่งต่อความสุขให้ <laughs> พี่ๆหน้าเวทีแล้วก็หน้าจอพบกับพี่นุ๊กพี่ไปครับ
เอ้ามึงไม่เก่าอะไรเหรอ
เดี๋ยวขึ้นมาอีก
หนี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 ไป ห่าเอ้ย กระเทยหัดใหม่ หนึ่งผลงานเพลงที่ทำให้ใครหลายๆคนได้รู้จักเด็กหนุ่ม ที่น่ารักทั้งสองคน
วันนี้เขาได้มาเยือนที่กาลครั้งหนึ่ง เป็นครั้งที่สาม
ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านหลังแรกของทั้งนุกและปายและบ้านสิงห์
วัน
ขอบคุณบ้านหลังนี้การละครั้งหนึ่ง ที่ให้โอกาสพวกเราเสมอมา สำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอโทษขอโทษขอโทษกำลังเศร้าแล้วขอโทษเอา ฉลามคน รักนะไอ้เต้า เสียงปรบมือให้กับเพลงแรกของเราด้วยครับได้เกิดขึ้นแล้วนะครับผม เพลงที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักคำว่านุกปายคำว่าเต้าฉลามเจ้าวันและก็บ้านสิงห์ขอบคุณทุกคนนะครับที่สู้มาด้วยกันโดยเฉพาะการละครั้งหนึ่งนะครับ แม่รุ้งเฮียมาร์ท
ใช่ครับ
นะครับ
อืม เอ้ยแต่มีอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ก็ร่วมต่อสู้มาเหมือนกันครับ
ครับ คู่ขนาน
เกือบแล้วอีกนิดนึง เก่งมากมาร้องเลยใครใครตอบ
โอ้ยเขาจีเลน เขาจีเลนมุกแหม่เขาจีเลนมุกแหม่ เขาจีเลนมุกแหม่ ฉีกมุกหากินบ่ได้หากินน้ำมันบ่ได้ บนดวงจันทร์จากปลายปลายเรือมอบให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่หน้าเวทีและอยู่ ทางบ้านและการละครั้งหนึ่ง และแม่ลุงและเฮียมาร์ท
อะไร
ไป เอาเลยเพื่อนเต็มที่ มึงต้องสู้
มาร้องเพลงหรือมาออกรบอะไรเนี่ย เอาไปนั่งลงหรือวะ มองบนท้องฟ้าเห็นจึงมีแสงดาวพราง
และ
มองบนดวงจันทร์มีคนที่ฉันรอหรือเปล่า ใจก็ลอยไป ถามว่าใครคนนั้นอยู่ที่ใด คนที่หัวใจ เราตามหา มาเนิ่นนานอาจเพราะวัน
ในโลกนี้ ไม่มี
ไม่มีคนที่เคียงข้างกัน หรือวันในโลกนี้ ไม่มี บอกได้ไหมว่าใครคนนั้นอยู่ที่ ใด อยู่บนดวงจันทร์มีหรือเปล่าอยู่บนดวงดาวดวงไหนคงทำใจได้แล้วสอบมาจากใจ แต่ทำไมยังค้นไม่เจอ อยู่ในโลกนี้มีหรือเปล่าจะอีกยาวนานสักเพียงไหนแต่ฉันก็จะรอ แม้ว่าจะนาน เพื่อสักวันเราจะได้พบกัน หรือเป็นแค่ฝันไป ฟ้าอาจจะรู้อยู่ที่ไหนช่วยบอกฉันที
ขอร้องนะ รอคอยอยู่อย่างนี้เหงาเหลือเกินแทบทนไม่ไหวอาเพราะในโลกนี้
โลกนี้
ไม่มี
ไม่มี
ร้องไห้น้ำตาแห่งความ ในความสุข พี่ก็มาจากเอ่อจากจากประเทศไหนนะสวิตเซอร์แลนด์
มีเพลงเกี่ยวกับสวิตเซอร์แลนด์ไหมนุก
สวิตเซอร์แลนด์
อะไรครับอันนี้ก็มาจากภูเก็ต
มีบ่วะไอ้ไอ้ไหมไทยมีบ่
ขอบคุณครับ แม่ไก่
เอ้า ขอบคุณครับ แหม อะไรนะ ฮะ ฮะ ใส่ว่าไปเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ว่าไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์ได้ซ้ำนี่ ไอ้ไอ้ไอ้เจ้าร้องไงนะ
ไอ้ก็ร้องบ่เป็นคือกัน
พูดได้ร้องเป็นซอยกันร้องให้แล้วได้นี่
ไอ้ป๊อปพี่เซวะไอ้ป๊อปอ่ะ
ไอ้ป๊อปไอ้ป๊อป โอ้ยเจ้าเจ้าเมาเมาเหล่าเราต้องกันมาเมาดู คนพวกนี้กันเมาเราเมาดู
ไอ้เปิดเนื้อร้องให้นุกสิร้องได้บ่
บ่จะลองนี่ให้ผมผมจะนั่งเบื้องหน้าแล้วจะลองให้ผมนะไอ้ป๊อปลองไงนะจะมาไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์ เมาไปเมาไปกันนอกจะถือไหม
บ่ได้เมาเลย
อ่ะไปไปเรานั่งมองหน้าพี่เนี่ย อ่ะ สวิตเซอร์แลนด์อันนี้คือเพลงของพี่ไหมไทยเลยนะ ดีใจอยากก็ฟังเพลงพี่ไหมไทย
ไอ้ป๊อปไอ้อยู่ข้างนอกไอ้ป๊อป
มายืนลองอยู่นี่มาท่านเมามันปะ
บ่ค่ะ ใส่ว่าไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์เงินคำร่ำรวยเป็นแสนเป็นอย่างดังแบนกลับมา ตอนไปดังโด่งเสริมอก